วันนี้นะคะเราก็อยู่ร้านกะเพราของพี่ทิพย์นะคะ
เออ
ตอนนี้ได้ย้ายร้านมาขายตรงนี้แล้วนะคะ
นี่เมียคนขาย
25 บาทเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือความอร่อยนะคะ
25
วันนี้พี่ทิพย์ไม่ได้ไปทำงานนะคะ ยังขายดีเหมือนเดิมเลยนะคะ
เที่ยวไหนคะ
ราคาถูกแล้วก็อร่อยด้วย
ไข่ดาวไหม
ให้เยอะมาก 25 บาทนะคะ
ไข่ดาวด้วยไหม
ถ้าบวกไข่ดาวเพิ่มก็เป็น 30
ไข่ดาวสองฟอง
ไข่ดาวด้วย เท่าไหร่ 60 บาทนะ
อันนี้ก็คือขายแค่ข้าวหมดนะคะ ข้าวหมดแล้วก็คือจะไม่ผัดต่อแล้ว มีกะเพราปลาหมึกด้วย
แล้วแต่อยากจะทำอะไร
หน้าร้านเลย หาเลย
เอาไหน
นี่ครับ ปลาหมึกแม่เราปลาหมึก
จ้า
ปลาหมึกนี่ราคาเท่ากันไหมคะพี่ทิพย์
เท่ากันหมดเลยจ้ะที่ร้านพี่25 บาททุกเมนูจ้ะ
น้ำลูกกับน้ำ หมูกินไปแล้วไง ไข่ดาวด้วยครับไข่ดาวด้วยแม่
พี่เขาอะไร หมูสับเหรอ
แบบ
อันนี้นะคะมีเป็นกะเพราปลาหมึกด้วยราคา 25 บาทเหมือนกันเลย ขายดีมากเลย ข้าวจะหมดแล้ว
พี่เอาไหนคะ
เอากะเพราไข่ดาว
กะเพราไข่ดาว
กะเพราหมูหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้ จะหมดแล้วนะคะ เหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อย
50 บาท โอ้เหรียญจะหมดขอบคุณค่ะ มันจะพอไหมล่ะกลับเหลือนิดเดียว น้ำราดไปแล้วกันเนาะ ไข่ฟองหนึ่งเนาะ เอา25 บาทพอแล้วมัน กลับมันน้อย นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมนูต่อไปก็คือ กะเพราเครื่องในค่ะ ปิดท้ายแล้วค่ะข้าวจะหมดแล้ว ผัดแค่ข้าวหมดนะคะเนี่ย
จ้า
กระทะสุดท้ายแล้วค่ะ
อ่ะผัดเผื่อด้วยเผื่อคนซื้อกับข้าว
ใส่พริกแห้งแบบนี้คืออร่อยอ่ะ น่ากินไหมคะทุกคนดูสิ
โอ้ข้าวเหนียวอันนี้
วันนี้นะคะมาเกือบไม่ทันนะคะมา6
ไข่ดาวด้วย 30 บาท
โมงครึ่งนะคะ ถึงร้านก็ประมาณ6 โมง เกือบ6:40ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะ กล่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะพี่ทิพย์
มันไม่พอมันน้อยอะเนี่ยพี่ตักไว้เฉย
<laughs> ให้กลับเยอะๆ
ให้กลับเยอะ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ขายดีเหมือนเดิมไหม
ๆขายดีค่ะขายดีเหมือนเดิม
ขายดีเหมือนเดิมราคาถูกเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมนะคะ
อ่า <laughs>
หมดแล้วจ้า
ที่ข้าวมันอันนี้นะข้าวมันน้อยเอาไหมเอาไข่ดาวไหมคะ เอาไข่ดาวด้วยกลับเยอะๆมันก็ไม่น้อยมากหรอก โอ เค30 บาท ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นกับข้าวใช่ไหมคะ
จ้า
กับข้าวก็ราคาเท่ากันเนาะ
เท่ากัน25 บาท
25 บาทเท่ากัน
อันนี้ มันหมดแล้วนี่พี่ตักกลับบ้าน
ค่ะ เก็บของกลับบ้านแล้วค่ะวันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะเป็นเสาร์หยุด
ทำหลายอย่างไม่ได้ทำแค่วันละ3 อย่างทำไม่ทัน
เก็บร้านแล้วจ้า ของหมดแล้ว มีคนก็ให้กำลังใจพี่ทิพย์ใน YouTube เยอะมากค่ะ
จริงเลย
50,000 วิวแล้ว
<laughs>
ใครยังไม่ได้ไปดูใน YouTube เข้าไปดูด้วยนะคะ ก็คือมี2ช่องทางนะคะ
กะเพราสู้ชีวิต
ตอนนี้มีสถานการณ์โควิดเข้ามาก็ไม่กระทบเนาะก็ยังขายได้
ไม่ค่ะก็ยังขายได้เหมือนเดิม
ยังขายได้เหมือนเดิมราคาถูกเหมือนเดิม
ค่ะ
ให้เยอะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะนี่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนมาขายตรงนี้แล้วเนาะ
หน้าสนามกีฬาปงไผ่
ด้านข้างสนามกีฬาโป่งไผ่นะคะ บริเวณนี้นะคะ ตั้งร้านตั้งแต่ตี 5ประมาณตี 5:45
ตี 5ตี 5:30อ่ะพี่ออกมาตี 5:30
ตี 5:30ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ผัดก็ประมาณ6 โมงเริ่มผัด
จ้ะ
ประมาณ6 โมงนะคะ มาถึงร้าน6 โมงประมาณ6:40มั้งวันนี้ของก็จะหมดแล้วนะคะ มาเกือบไม่ทัน7 โมงกว่าๆนิดๆก็หมดแล้วนะคะ มีคนฝากกำลังใจให้เยอะเลยในช่อง YouTube
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอให้ขายดีๆ
ค่ะ
ขายหมดแล้วก็มีลูกค้ามาอุดหนุนตลอดเลยนะคะพี่ทิพย์
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ ของหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เก็บของแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ย้ายร้านนะคะ มาขายตรง ด้านข้างสนามกีฬาของ โป่งไผ่นะคะ เก็บของกลับบ้านแล้วจ้า หมดแล้วจ้า เก็บของกลับบ้านแล้ว วันนี้ไม่ได้ทำงานต่อจ้า เป็นวันเสาร์หยุดของพี่ทิพย์นะคะ ตั้งร้านตั้งแต่ประมาณตี 5:30นะคะ ก็ ผัดไปจนกว่าข้าวจะหมดนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ แถวนี้แวะมาอุดหนุนพี่ทิพย์นะคะ อยู่ด้านข้างสนามกีฬาโป่งไผ่นะคะ ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ กะเพรา25 บาทค่ะ ร้านเปิดวันอังคารถึงเสาร์นะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ แม่ค้าขยันมากเลย